11 ตัวจริงทีมชาติไทยเยือนไต้หวันหักปากกาเซียน เต็งว่าจะใช้ false nine ธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าหนึ่งเดียวความหวังของเราเป็นตัวจริงไปเลย แล้วนิโคลัสมิเกลสันยืนปีกขวาหรือเปล่ายืนแบ็คขวาเหมือนเดิมใช้จูดเบลลิงเสกยืนปีกขวา ทุกคนพอใจกับ line up ชุดนี้หรือเปล่า อยากปรับตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะผู้รักษาประตูเป็นพี่ไม้ปฏิวัติคำใหม่ออกมาทำไมแพ้เสียงในหัวเจ้าเดิม <laughs> แบ็คขวาใช้นิโคลัสมิเกลสันเหมือนเดิมครับ ส่วนแบ็คซ้ายใช้วันชัยที่ลงสำรองในเกมแรก คู่เซนเตอร์ใช้ณัฐพงศ์กับสริงคารครับ คือคู่เซนเตอร์ที่ยืนจับคู่กันในครึ่งหลังของเกมแรก แผงกองกลาง 3 คนเหมือนเดิมเลยวีรเทพป้อมพันธ์ยืนเป็นตัวต่ำทิติพันธ์พ่วงจันทร์เป็น box to box แล้วก็ตัวรุกเป็นชนาธิปสรงกระสินธ์ปีกซ้ายสุประโชคสารชาติ ปีกขวาจูดเบลลิงเสกเสกสรรราตรีและกองหน้าตัวเป้าหนึ่งเดียวของเราธีรศักดิ์เผยพิมายเป็นตัวจริงสำหรับผมที่ต้องจับตามองเลยคือธีรศักดิ์เผยพิมายในตำแหน่งกองหน้านะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยธีรศักดิ์เผยพิมายจะเล่นได้ดีในการเป็นตัวสำรอง รอดูว่าได้รับบทบาทเป็นตัวจริง และเป็นความหวังกองหน้าหนึ่งเดียวของไทยเราตอนนี้เนี่ยจะเล่นได้ดีแค่ไหน ครึ่งหลังน่าจะได้เห็นเบนจามินเจมส์เดวิสนะลงเป็นตัวสำรองแทนธีรศักดิ์เผยพิมายรวมถึงผมอยากเห็นอนันต์ยอดสังวานลงเล่นมากๆเลยยิ่งเกมตื้อๆตันๆนะเลี้ยงกินตัวตัดปั่นเนี่ยน่าสนใจมากๆ อีกไม่ถึงชั่วโมงแล้วนะ5โมงครึ่งนี้ถ่ายทอดสดทาง True Vision Now ไทยรัฐทีวีและ BG Sports เดี๋ยวผมจะรีบกลับไปไลฟ์นะว่ากันครึ่งหลังเจอกัน